มาครับ
12 ปีชายค่ะ ที่หนึ่งบ้านนา
ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ ปล่อยตัวออกมาแล้ว 10 ปี 10 ปี
อย่าวิ่งตามเลย อย่าเข้ามาในสนาม นั่นนั่นมาแล้วสีแดง สีแดงฟาวเด้อสีแดงฟาวฟาวครับสีแดงฟาว สีแดงวิ่งข้ามลูกนะครับ สีแดงฟาวนะครับข้ามลูกดูคนต่อไปเลย
ตาแล้วตาแล้ว เร็วเร็ว
มาแล้วครับ8 ปีหญิง8 ปีหญิงว่าใครมา
แป๊บแป๊บแป๊บแล้วแป๊บ
เมตรหญิง
เร็วเร็วตันเร็วเร็วตัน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 
ครับลูกที่หนึ่งของทีมกะพี้บ้านนาบ้านสิงห์โยเป็นอ้อไผ่หนองประดูครับใครมาแล้วครับสีแดงครับแดงกับฟ้าแดงกับฟ้าสีแดงสีฟ้าโอ้สีแดงสีฟ้า เอาให้กับพี่เอาให้กับพี่เอาให้กับพี่เอา มานะ
เอาเลยครับมีดึกดันนิดหน่อยดูจังหวะนี้ ใครจะส่งไม้ก่อนใครจะถึงก่อน
เอาละครับลูกใหญ่สีแดงมาแล้วสีแดงสีแดงสีชมพูมันยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่ลูกไทยลูกท่านลูกใหญ่ลูกมันนะครับตอนนี้ สีแดงชมพู แดงชมพู
โน้ตพร้อมโน้ตพร้อม
ถึงไม้ส่งไม้ก่อน
เอาบ้านสิงส่งแล้วบ้านสิงส่งแล้วว่ายังไง
ไปแล้ว
ชมพูแดงชมพูส้มชมพู
สีแดง
ชมพูมาสุดท้ายมาสุดท้ายส่งไปแล้วครับบ้านสิงออกไปแล้วบ้านจานว่าไงเอาไปลูกเอาไปเอาไปเอาไปเอา
จานจานบ้านจานบ้านจาน โอ้
เอาบ้านสีแดงบ้านจานบ้านจานสีแดง โอ้ยใครสามทีมนะครับสามทีม
โอ้ อันตรายสีแดงครับเนี่ยถ้าไม้ไม่หลุดมือเนี่ยโอกาส
เอาส่งให้เพื่อนแล้วเอาไปแล้วจานบินว่าไงสีแสด
ไปแล้วครับไปแล้วครับสีเหลืองสีอะไร
สีแสดสีแสดสีม่วงมาแล้วม่วง
หมายสุดท้ายเลยไหมครับ หมายสุดท้ายแล้ว1 ถึง 3ได้ไปต่อครับ1 ถึง 3ได้ไปต่อครับ
โอ้โหสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วชมพู
ไป ไป
ชมพู
น้องประดูจานบ้านสิ้นน้องประดูจานสิ้น ไม่พลิกโผครับ น้องประดูจานสิ้นครับบันทึกเลยนะครับท่านผอ.
ใคร ไปให้ถึงนะครับ
ไปถึง ไปให้ถึง
เอาไม้ไปจักตัวไหมเลย ไม้ที่หนึ่ง4 คูณ 100ไม้สองเข้าเลยครับไม้สามเข้าเลยไม้สามเข้าเลยนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้ยังมองดูอะไรไม่ออกนะครับรอบแรกต้องไปดูรอบสอง นะครับ
ดูที่ใครจะรับไม้ก่อนครับตอนนี้
เอาสีไหน
บ้านสินรับไปก่อนครับเข้าพูด
บ้านซินบ้าน น้องประดูบ้านจานมาแล้ว เอากระพีว่าไงกระพี ไม่เห็นน้องเขาทำนี่เมื่อกี้นี่
ไปแล้วครับไปแล้ว
เอาให้เข้าสู่ไม้สามนะครับตอนนี้ส่งหาเพื่อนนะครับหาเพื่อนตัวเองให้ได้
เดวิดรับเลยเดวิด
หาเพื่อนตัวเองให้เจออยู่ตรงไหน
เร็ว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 
วิ่งไปแล้ว เอาสีไหนนำ
หมายสุดท้ายครับ
เอาสีไหนนำอีกเอากับพี่ขึ้นมาแล้ว
บ้านสินบ้านจาน จำปากทางผูนะครับ หมายสุดท้ายส่งไปแล้วครับ
เอาส่งไม้เอาไป
บ้านสินบ้านจานทางผู
บ้านสิน ปาดนำโด่งเลยบ้านสิน เอาบ้านจานเข้ามาแล้ว สี
ทางผูนะครับลงอย่างนี้
โอ้ยกับพี่เอาของประดูแซงเข้าที่สี่
เร็ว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 
โอ้เอาแค่ที่สามพอนะครับเอาแค่ที่สามพอ ปล่อยตัวออกไปแล้วครับ สีอะไรสีแดงสีแสดสีแดงสีแสด แสดรับแล้วเอาสีชมพูสีแดง แดง แดงแดงลงไหนไม่รู้แดงขาทูหรือเปล่า หรือแดงบ้านสินแดงบ้านสินสีแสดบ้านจาน แสดบ้านจาน เอาว่ายังไงว่ายังไง ยอมกันไหมเข้าสู่ไม้สุดท้าย หลุดโค้ง50 เมตรสุดท้ายแล้วทางตรงเข้าสู่ทางตรงเข้าสู่ทางตรงสีแดงสีแดงบ้านสินบ้านจานเอาสีแดงอะไรอีกชมพูแซงไหมชมพูแซงไหมชมพูแซงไหมแซงไหมแซงแซงไหมแซงโอ้โห ไม่แน่เหมือนกันครับไม่แน่เหมือนกัน